สตรีผู้เลอโฉมและดวงดาวแห่งคำมั่น กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณอาณาจักรท้องทุ่งสุริยันมีหญิงสาวผู้เลอโฉมนามว่าจันทรานางเป็นที่เลื่องลือทั้งในความงามและความเฉลียวฉลาด ผิวของนางขาวผ่องราวกับแสงจันทร์ ดวงตาเปล่งประกายดุจดวงดาวในราตรี ทุกผู้คนที่ได้พบพานต่างประทับใจในความงามและคุณธรรมของนาง อย่างไรก็ตามแม้จะมีผู้คนมากมายกล่าวชื่นชม นางกลับใช้ชีวิตเรียบง่ายและอุทิศตนเพื่อช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก วันหนึ่งนางได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับดวงดาวแห่งคำมั่น ซึ่งกล่าวกันว่าเป็นดวงดาวศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถดลบันดาลให้คำขอของผู้ที่มีหัวใจบริสุทธิ์เป็นจริงได้ จันทรารู้สึกว่าดวงดาวนี้อาจช่วยให้อาณาจักรของนางพ้นจากภัยแล้งที่กำลังคุกคาม ด้วยหัวใจอันเปี่ยมด้วยความเมตตา นางจึงตัดสินใจออกเดินทางสู่ยอดเขาสูงที่ดวงดาวปรากฏ ระหว่างทางจันทราได้พบอุปสรรคมากมายทั้งป่าที่เต็มไปด้วยสัตว์ร้าย แม่น้ำที่เชี่ยวกรากและหมอกที่หนาทึบ แต่ด้วยความเฉลียวฉลาดและความกล้าหาญ นางสามารถเอาชนะทุกอุปสรรคได้ ระหว่างทางนางยังช่วยเหลือสัตว์ป่าที่บาดเจ็บ และแบ่งปันอาหารให้กับชาวบ้านที่ยากไร้ ในที่สุดนางก็มาถึงยอดเขาและเห็นดวงดาวแห่งคำมั่นเปล่งประกายอยู่ตรงหน้า นางจึงกล่าวคำขอว่า ข้าขอให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลให้ท้องนาอุดมสมบูรณ์เพื่อให้ทุกชีวิตในอาณาจักรอยู่รอด ดวงดาวได้ตอบกลับว่า คำขอของเจ้ามาจากหัวใจที่เปี่ยมด้วยเมตตา ข้าจะทำให้สิ่งนั้นเป็นจริง แต่จำไว้ว่าแสงแห่งดาวจะดับลงหากมนุษย์ลืมความสามัคคีและเห็นแก่ตัว เมื่อจันทรากลับมายังอาณาจักรฝนก็เริ่มตกลงมาอย่างอุดมสมบูรณ์ ผู้คนต่างแซ่ซ้องสรรเสริญในความเสียสละของนาง แต่จันทราไม่ได้หลงไหลในคำสรรเสริญ นางใช้ชีวิตเรียบง่ายเช่นเดิมและคอยเตือนทุกคนถึงคำสอนของดวงดาว เรื่องราวของสตรีผู้เลอโฉมและดวงดาวแห่งคำมั่นจึงกลายเป็นตำนานที่เล่าขานสืบมา เพื่อเตือนใจผู้คนให้มีความเมตตาและสามัคคีกันเสมอจบบริบูรณ์